ความเป็นห่วงเรื่องโครงการก่อสร้างเขื่อนแม่วงจากองค์กรเครือข่ายด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ประกาศถอนตัวนะคะจะไม่เข้าร่วมการประชุมวิชาการในเรื่องนี้เพราะบอกว่าไม่ใช่เวทีที่จะมารับฟังในเชิงเทคนิคค่ะ โดยองค์กรที่ขอถอนชื่อจากการประชุมวิชาการครั้งนี้เป็นนักวิชาการอิสระและเครือข่ายองค์กรด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทั้งหมด 5 คนเนื่องจากพิจารณาแล้วเห็นว่าการประชุมที่จัดขึ้นโดยสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผ.ไม่ได้เป็นไปตามหลักการและแนวทางที่เสนอไว้โดยเฉพาะการกำหนดหัวเรื่องที่จะอภิปรายรายชื่อผู้พูดและระยะเวลาไว้อย่างเป็นทางการซึ่งไม่ใช่ขั้นตอนของเวทีเทคนิคพิจารณ์หรือ Technical Hearing ตามที่เสนอไปตั้งแต่แรกแต่เป็นเพียงการจัดเวทีเพื่อนำข้อมูลไปประกอบรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสุขภาพหรือ EHIA เท่านั้นซึ่งองค์กรเหล่านี้มองว่าไม่เป็นประโยชน์ที่จะเข้าร่วมประชุม
รายละเอียดของการประชุมที่ทางสำนักนโยบายและแผนเสนอมา เชิญประชุมวันนี้ก็จำกัดว่ามี เรื่องที่จะพูดคือ 1 เรื่องที่ 1 เรื่อง 2 3 ใครบ้างที่จะเป็นคนพูดได้กี่นาที ซึ่งอันนี้ไม่ใช่ technical hearing ค่ะ
อย่างคิดเราหาวิธีการที่เป็นที่ยอมรับได้ไหมแล้วก็มันไปเชื่อมโยงกับข้อมูลที่มันเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่า ไม่ใช่เอาข้อมูลทางสถิติเก็บต่อเนื่องมาซึ่งความจริงทางสถิติเนี่ยมันจะต้องนิ่ง การใช้ประโยชน์ที่ดินต้องนิ่งฝนต้องนิ่งแต่นี้ทุกอย่างมันแปรปรวนหมดถามว่า ควรจะมาใช้จริงหรือเปล่าแทนที่เอาข้อมูลจริงๆที่มันประกอบลักษณะพื้นที่เป็นยังไงชนิดดินเป็นยังไงเอาตัวนี้เข้ามาเสริมสร้างความถูกต้องซึ่ง